อัดเลย อัดเลย
อัดเลยครับ
24 กิโลก็ฮู้
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาออกหมายเหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ซุ้มก้ามปูนะครับ มากับทีมงาน ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับ ประมาณเก้าคัน บ่าย 2 วันอาทิตย์ แต่น้ำลงเยอะมากครับ ช่วงนี้ปลาเงียบ จะมาค้างคืนหนึ่งคืน แล้วก็ออกเที่ยงพรุ่งนี้ครับ ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เพราะน้ำลงเยอะมาก มากับทีมงานสามคนครับ แต่จะเหลือผมคนเดียวที่ค้างคืน ทีมงานอีกสองคนก็ประมาณค่ำเขาก็กลับนะครับ ปลาเงียบทั้งหน้านะครับ แดดก็แดดดี ลมเอื่อยๆ แต่ปลาไม่กิน ก็รอครับ ต้องรอต่อไป รออย่างมีความหวัง ไม่รู้จะมีความหวังหรือเปล่า หรือจะกินแห้ว อากาศก็ดีนะครับ ลมเย็นดีมาก เพิ่งตีไม้แรกนะครับ ไม้เดียวยังไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อเลย เพราะว่าคิดว่ามันเงียบมาก ไม่เขี่ยไม่อะไรเลยครับ เวลานี้ ครับ รอลุ้นกันต่อไปครับ จะมีสัตว์ประหลาดหรือจะแห้วนะครับ ครับ รอชมต่อไปครับผม
ต้องอันนั้นเนี่ย ลอกหยดน้ำเนี่ยครับ โยนจนปวดแขนก็บ่ไหว เขาอยู่ว่าขี้ยาเด้นี่
เอาก่อน เอาก่อน มือลีนเอาก่อน ทีมงานขี้กระตือ วันนั้นโดนเบรกหนึ่ง เบรกบาง
บ่ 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 ปฏิเสธ
บ่ปฏิเสธ
เดี๋ยวใหญ่โพด
โอ้ย บ่พอสำหรับ เออ พอแล้ว
พอละ เบรกบางก่อน
มันจะวิ่น มันจะวิ่น โอเค ไอ้ลี่หลัวนะ โอ้
ปกติใส่แบบมันเอาเลยนะ กินหนาไปเล่นคลองใหญ่ดีกว่า
ครับ นี่ก็ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ ทั้งวันไม่แตะเลยครับ เงียบกริบ ไม่มีปลาเลย เงียบทั้งวันเลยครับ ทั่วหน้าเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกลางคืนนะครับ รอบค่ำว่าจะมีตัวหรือเปล่า ว่าจะแห้วหรือเปล่าวันนี้ โอ้ ทั้งวันเลยไม่ได้ปลาสักตัว กระชังไม่ลงน้ำเลยครับ มาลุ้นรอบค่ำนะครับ คืนนี้กับอีกครึ่งวันนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวอะไรหรือเปล่า เราจะแห้วไหม ก็สู้กันมาทั้งวันแล้ว เงียบทั้งวันเลย ไม้เดียวทั้งวันเลยครับ นี่บรรยากาศยามเย็นครับ มาลุ้นกันต่อไปนะครับ เราไม่ท้อนะ เราสู้ต่อไปครับ โอเคครับ ลุ้นกันต่อไปครับ ยามเย็น ซุ้มก้ามปูซอย 8 ครับผม
มันออกมาจากน้ำ ก่อนที่ได้ปลาต้องเก็บตัวครับ ผมเห็นตะกิ้งผู้ใดลงมาเอ้าผมว่าเป็นยังวะ
เลือดสะเลย
โอ้โหได้ คุ้มอยู่ไม่เป็นไรคุ้มอยู่
ก็ แล้วกิ่งลงมาเนาะ เห็นอยู่บางอย่างนี่
หลับเพลินเลย ถึงพังลุกขึ้นมา แข้งขาหมดแรง
ผมตีเหยื่อปลอมอยู่นี่นี่ปลามันกัดเบ็ดถึง วัดไม่โดนมัน
ขึ้นดิลูก ขึ้นดิ
โอ้ยตัวนั้นวะ
อู้ เพื่อนมันอยู่นี่
ได้18 โลท่าเรือ นี่คู่มันหรือเปล่านี่
ก็หู้นะ
เออ
ขึ้นดิลูกขึ้นดิ
คู่มันหรือเปล่า
ไม่ยอมเหนื่อยเลย เล่นเป็นยกเลย ขึ้นลูกขึ้น
เดี๋ยว รอบ
มันไม่ชูหัว
หมดแล้วเดี๋ยวรอบไหม โอ้ยศพเอ้ยโห่
โอ้โหใหญ่รู้
อ๋อตีที่ศพมันเดิน
ที่ซุป
ปาก มาเลยอะ โอ้ยสวยงาม
โอ้
10อยู่เลย
อัดเนี่ยอัดยัง
อัดแล้วครับ
อัดแล้วกดปิดก่อน
โอ้
มาเพื่อเอาอย่าอัด ตัว10บวก ตัวหู10บวก โอ้โห พันเลย
แจ๊กแจ๊กอยู่
จับ
จะบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มา
เอารถยนต์มาเลยอะ
เอามอเตอร์ไซค์ไง
เอ้าขาด
ขาดเลย
ขาดปุ๊บ
กี่กิโล
เดี๋ยวบอกนะ25
24
ปอ24
ขีด24
อัดเลยอัดเลยอัดยัง
ขีด 24 อันแล้วครับ
24 24 กิโลโอ้โห